ก็ได้แสดงธรรมเรื่องเกี่ยวกับทุกข์ ที่เป็นเหตุให้เกิดตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหานี่เรียกรวมกันว่าตัณหาอยากจะพูดอยากจะทำอยากจะคิดนะ เพราะฉะนั้นตัณหากับกรรมนี่มันก็ อยู่ใกล้ชิดกัน ตัณหามันอยากอะไรมันอยากจะพูดนี่อยากจะด่า อยากจะพูดเรื่องนี้เมื่ออึดอัดอึดอัดเต็มเต็มอยู่ในซวงแล้วล่ะว่าถ้าไม่ได้พูดไม่ได้ระเบิดออกมาแล้วรู้สึกว่าจะต้องตายแน่ๆก็เลยไปขอพูดสักคำสองคำมัน คือเรียกว่าอดไม่ไหวที่จะพูด ถ้าตัณหามันแรงขึ้นมาแล้วมันอดไม่ไหวที่จะพูด อดไม่ไหวที่จะทำ กฎระเบียบที่เขาห้ามไว้อะ ห้ามไว้ เหมือนพ่อแม่ห้ามเมีย ลูกเล่นมือถือเนี่ย แต่ถ้าเอาลูก อดทนได้อดต่อการเล่นได้มันก็ จะไม่มีคำพูดอะไรออกมาจะไม่มีการกระทำอะไรออกมา แต่ถ้าเอาลูกอดไม่ไหว ทนไม่ไหวจะต้องพูดออกมาให้ได้บอกก็พูดว่าแม่ขอเล่นหน่อยได้ไหมก็มาขอมือถือถ้าไม่ได้ก็หยิบมือถือมาเล่นด้วยการกระทำเนี่ยอดไม่ไหว ก็แสดงว่าตัณหามันเต็มซวงของมันมันก็เลยอยากจะพูดอยากจะทำขึ้นมา เหมือนพวกเราเนี่ยถ้าใครติดมือถือเนี่ย พอถึงเวลาสงบขึ้นมาปั๊บ อุปทานมันยึดถือที่เคยยึดถือความสุขจากมือถือแวบหนึ่งมันก็นึกอยากจะเอาหยิบมือถือ ขึ้นมาเล่นดูไลน์ก็ได้ดู Facebook ก็ได้ ดู YouTube ก็ได้ดูอะไรก็ได้ในนั้นอดไม่ไหวแล้ว นั่นแหละตัณหาล่ะตัณหาอดไม่ไหวที่จะหยิบขึ้นมา พอหยิบขึ้นมามันก็ได้สุข ได้สุข เหมือนกับพ่อแม่เนี่ยพอเด็กมันกวนเนี่ยก็โยนโทรศัพท์ให้เด็กเล่น พอเด็กมันเล่นได้หยิบเคลื่อนเล่นนูดูนูดูเนี่ยเด็กมันก็มันได้สุขแล้วมันก็ไม่กวนพ่อแม่แล้ว แต่สิ่งที่พ่อแม่ทำไว้หารู้ไหมจะเกิดทุกข์ใหญ่ขึ้นในภายภาคหน้า พอเด็กมันติดแล้วก็ตอนนี้ก็ยุ่งใหญ่เลยหนังสือก็ไม่อ่านแล้ว โรงเรียนก็ไม่อยากจะไป ตื่นนอนก็เอาแต่โทรศัพท์ จนพ่อแม่มาบ่นแต่วิธีแก้ปัญหาของพ่อแม่ก็ทำให้ เป็นการแก้ด้วยอวิชชารู้เท่าไม่ถึงการว่า ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่หยุดรำคาญได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่การหยุดอย่างนั้นจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใหญ่ เหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ก็ไม่รู้จะดับมันยังไงก็เอาเชื้อเอาใบไม้แห้งๆกองเริ่มต้นมาถมทับลงในกองไฟ มันก็หยุดได้แล้วหยุดได้ชั่วคราวสบาย แต่หลังจากนั้นลุกโชนขึ้นมาอีก